ครับผมวันนี้ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Minecraft เราอยู่ใน Let's Play Episode 2 นะครับ ก็ หลังจาก episode แรกไปนะฮะผมก็ ทำการ สร้าง world ใหม่แม่งเลยนะครับเพราะว่า เก่ามันจะ lag ไปไหนนะฮะผมก็ไม่ทราบ นะครับผมก็เลยมาเปลี่ยน world เล่นนะครับ ซึ่ง world นี้ก็ไม่มีNPC นะฮะก็ไม่เป็นไร อ๋อตอนนี้ก็ texture pack ที่ ผมเคยบอกไปนะตอนนั้นนะครับ ซึ่ง texture pack นี้ไม่มีให้หาโหลดกันนะครับเพราะว่าผม เป็นคนวาดเล่นๆเองคนเดียว แล้วก็เอาของคนอื่นมาต่อเติมอีกสักนิดนึงนะฮะ ก็แค่นี้แหละนะครับ สำหรับ texture pack นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาสนใจเกี่ยวกับเราจะมา let's play แต่ ฝนพี่จะมาตกอะไรตอนนี้นะ ตกหนักซะด้วย ผมขอทำการปิด Wi-Fi สักครู่ นะครับ โอเค thank you แบตเขาใกล้จะหมดแล้วด้วย ก็ต้องรีบๆ let's play กันนะครับ เป็นไรวะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น Render Desktop โอ้โห ค้างอีกแล้วครับเจ้านายโอเค โอเคตอนนี้เราก็มา ตัดต้นไม้กันสักครู่หนึ่งนะฮะ ถ้าเสียงฝนดังก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะผมไม่รู้นะฮะเกี่ยวกับพวก ไมค์ของโทรศัพท์ บางทีมันก็ดีนะบางทีมันก็ไม่ดีนะไมค์โทรศัพท์เนี่ย เมื่อกี้กระพริบอะไรวะ กระพริบบะหยัง ไปดีกว่าโอ้โห นี่มันกระตุกโอ้ กระตุกซะ ผมนี่เครียดเลย ทำไมเล่น Let's Play แล้วมันต้องกระตุกด้วยผมไม่เข้าใจ นะครับ สำหรับจุดนี้ เราคงต้องหา แหล่งที่อยู่อาศัยนะเป็นหลักเป็นแหล่ง นะครับเพราะเรานี้มัน เฮ้ยอาจจะ ทะ นี่ทำใช่ไหม ทำพี่อะไรมีแค่นี้วะโอ้นู่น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 ทำของจริง มันต้องอย่างนั้นนะครับผมเป็นมนุษย์ถ้ำนะฮะอะไรก็อยู่ในถ้ำนะครับ เป็นพวกมนุษย์ถ้ำมองนะไม่ใช่นะครับผม คิดกันไปเรื่อยนะฮะ ผมคิดคนเดียวนี่หว่า ตรูก็บ้า โอเค เดี๋ยวเราขอวางไว้ตรงนี้นะฮะ เอา craft pickaxe แล้วก็ อันนี้ thank you มีตัวอะไรปะวะ มองไม่เห็นเลย ไบเนตผมก็ว่าปรับสุดแล้วนะครับ ปรับสุดแล้วนะ ถ้ามองไม่เห็นยังไง ผมมองไม่เห็นน่ะ แต่คุณเห็นแน่นอน นี่ผมนี่ปรับไบเนตจน ปรับไบเนตเครื่องผมจนสุดเลย Thank you ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ ผมยังไม่อยากทำอะไรมาก ผมกะว่าผมจะใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำ ผมมันอย่างเงี้ย ผมชอบอยู่ในถ้ำ ผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบ นะฮะ เพราะมันปลอดภัยดีนะสำหรับผมนะ ในความคิดของตัวผมเอง นี่มันหินอะไรวะ เอาจะ มันชื่อเอเคอร์อะไรสักอย่างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขอวางกล่องคราฟไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำเชส ไว้ตรงนี้ Thank you นี่ อันนี้เก็บ ไปก่อน โอเค ตอนนี้เรามี cobblestone อยู่2โอเค คือจริงๆวันนี้ผมอัดไปหลายคลิปเลยนะ แต่แบบ คุณเข้าใจว่ามันเฟลตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ คุณคิดดูนะ ผมอัดตั้งแต่เช้าอ่ะ จนเย็นเนี่ย มันก็ยังเฟลนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า อารมณ์ตอนนี้ของผมนั้น ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะเฟลกับเขาด้วยหรือเปล่า ถ้าเฟลด้วยนี่ เครียดแป๊บนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำ charcoal ก่อน ตั้งเกียว การทำ charcoal วางไม้แปรรูป แล้วก็วางไม้ ไม่แปรรูป นะครับ ตามนั้น อันนี้เราขอเก็บไว้ เร็วๆ เดี๋ยวเราจะไปดูในถ้ำนะครับ ว่ามีแร่อะไรหรือเปล่า คือที่ผมชอบอยู่ในถ้ำก็เพราะอะไร ขอว่ามันเป็นอย่างนี้เราผมไม่ชอบ เอาละเว้ย มีแต่ที่ขุดละเว้ย มา PVP กัน PVP กับที่ขุดนี่แหละมา ได้หมด ได้หมด ผมนี่พูดเลย Thank you Thank you ที่คุณตายนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ถ้าคุณไม่ตายนี่ผมนี่เครียดเลยนะ โอ้ my goodness my goodness โอ้ย ที่จริงอยู่ในถ้ำนี่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่ามันอย่างนี้ไง คือผมไม่อยากจะปิดผีนะด้วยความแบบ เป็นคนที่ชอบแบบเล่น survival สนุกดี ผีมันเป็นอะไรที่ท้าทายนะ ผมชอบนะครับ ไม่ใช่ผีโลกจริงนะเว้ย ไม่เอา Hello my goodness เป็นไปอย่างละอีหนู
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ
What the fuck
นะคะนี่ค่ะพบกับรายการ
What the fuck ก็ลองดิ ก็ลองดิ
เรื่องนาวี
ก็ลองดิ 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 เออ
อย่าพึ่ง
อะไรกันหรือ ไม่มีแร่จริงดิ มันคือใบหยางแม่โอเค goldstone cobblestone แล้วก็ได้แร่ coal ingot
พ่อคุณนี่ยังไงก็นะ
วันนี้ฝนตก
ฝันยังอยู่โคราชเลย ตอนทั้งวันยังอยู่เยาวราชอยู่จะบ้า
ฮะ โอเค
แม่ขอเปลี่ยนเลย
โอ้ยฝนตก ฝนตกแรงมากเลย ขณะนี้ผมlive อยู่ไม่ใช่ live
ขอเปลี่ยน
อยู่นะ คือตอนนี้ผมกำลังอาศัยอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ ภาคกลางนั่นเองนะฮะ ใครที่อยู่ภาคกลางก็ดีไปนะฮะ ใครที่อยู่ไกลๆนี่ก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> แล้วมันจะเสียใจเพื่ออะไรวะ นั่นดิ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้โห iron นี่เต็มเลย thank you โอ้ตอนนี้ผมนี่ full iron เลยนะครับตอนนี้ Oh my goodness
ฝันยังอยู่โคราชเลยอะ
เราต้องขุด cobblestone อะไรมากบหน้าบ้านเราซะหน่อยนะครับ อย่านะครับ อย่านะครับ ผมยังไม่พร้อมนะครับ
เอา
บอกพี่กาย
เอาผ้าห่มมาโอ้โหไม่วนหัวซะเยอะเลย
มา ไอ้ผ้าห่มน้อง
ขอโทษ อ๋อเยี่ยม อ๋อเยี่ยม โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาคราฟไฟกัน ไฟ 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 เราคราฟแค่อันเดียวพอนะฮะ เปลืองทรัพยากรนะครับ Thank you ตอนนี้เราก็เก็บของกันก่อน มันจะมีตัวอะไรมานักหนานะครับ มาเยอะเลยนะขอร้อง มาเยอะมากก็ไม่ดีนะ ฝนก็ตกหนักเหลือเกิน โอ้ย เครียดครับ เครียดครับ เครียด โอเคฮะ ตรงนี้เราปิดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดแบบนี้ โอเค โอเค ตรงนี้ปิดไปแล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามาเผาอะไรก่อน เผาอินกอต
กาย
ว่า
คือไม่อัดใช่ปะ
อัดอยู่ แหลกอยู่เนี่ย มันจะแหลกไปบะหยัง แหลกไปไหน ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห ยังอีก ยังอีก ยังอะไร โอ้ what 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 โอเค thank you โอ้ แสงสว่าง โอ้จ้ะ จ้ะ จ้ะ ได้จ้ะ นี่คืออาการที่คุณต้องเบื่อ เมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ติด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  เบื่อไหมล่ะ โอเค คือมันจะแหลกไปไหนฮะ โอเคแตงครับ คู่9อันตอนนี้ผมนี่รู้สึกว่า ตัวเองนี่ฟูไอรอลนะครับ ตรงนี้เหมือนจะลงรูลึกเลย นะแต่เรายังไม่ลงนะครับตรงนี้ โอ้แต่เราแหลกมากเดี๋ยวเราไอรอนไปเก็บแล้วขอจบคลิป เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ โอเคไอรอน ไอรอน thanks nice เก็บ เอา โคมาซีพ่อหนุ่มเสียงดังปะโอ้ไม่บอกเลยนะเนี่ยนาย โอเคครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าก็ จะลงอะไรนั้นก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคบ๊ายบายครับ โอ้โหแบบ